นักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยทำไมมีแต่คนท่าดีทีเหลว ตอนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยโอ้โห ออกมาด่าหน้าด่าทอวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นฉากๆยังกับตัวเองเก่งกาจสามารถอะไรนักหนา บางคนนี่วางท่าเป็นนักวิชาการใหญ่โต แค่ทรงผมนี่ก็กินขาดยังกับนักเศรษฐศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ด่าเขาแหลกลานไป วิจารณ์ไปแม้กระทั่งผู้ว่าธนาคารชาติ เก่งกาจขนาดชี้หน้าด่าว่าเองจบมาจากไหน โอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆ พวกเราประชาชนทุกคนเห็นก็เหวอแล้วครับโอ้โหคิดว่าท่านคงเป็นศาสดาคิดว่าท่านคงจะเก่งนักหนา ก็พากันกาให้ ผลสุดท้ายพวกท่านก็ได้เป็นใหญ่ได้ครองอำนาจได้ครองแผ่นดิน แต่เอาเข้าจริงความจริงก็คือความจริง นี่คือสิ่งที่ครูปรีชากล่าวไว้ พอได้เป็นใหญ่ขึ้นมาเป็นไง ไม่มีปัญญาทำไรครับ ดูกระทรวงพาณิชย์ดูกระทรวงเกษตรดูกระทรวงอะไรสิครับ ผลผลิตออกมามากมายตอนนี้เป็นไง เกษตรกรไทยกำลังจะตุยกันไปหมดแล้ว ดูราคาข้าวของเราสิตอนนี้ชาวนาจะอยู่ได้ยังไง ราคามันสำปะหลังราคาอ้อยราคายางพาราราคาทุเรียนราคาผลไม้ราคาอะไรต่างๆมากมายตกต่ำดิ่งเหว ท่านนักประชาธิปไตยใหญ่ พอได้ครองแผ่นดินไม่เห็นมีปัญญาทำอะไรโน่นหนีไปเที่ยวต่างประเทศไม่รู้ประชุมอะไรนักหนาปรากฏว่าพอเขาถามว่าไปประชุมอะไรบอกว่าจะไปเซ็น เอ็ม โอ ยู จนข้าวออกมาจนเขาเกี่ยวจนจะขายแล้วท่านเพิ่งไปทำ เอ็ม โอ ยู นี่นะ โอ้โห กว่าถั่วจะสุกหนึ่งงานคงไหม้แหลกลานกันไปหมดแล้ว สุดท้ายก็ไม่มีอะไรผลสุดท้ายก็ตีกันเอง พวกโจรเนี่ยมันจะสามัคคีกันตอนปล้น พอปล้นเสร็จแล้วจะแข่งแย่งผลประโยชน์กันก็จะตีกันเอง ผมไม่รู้ว่านี้จะใช่ไหมแต่รู้สึกว่าในพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยนะจะออกมาด่าท่านรัฐมนตรีคนนี้เต็มที่ ก็ไม่รู้ว่าเขาแค้นกันจริงๆหรือทำไปเพื่อแย่งชิงเก้าอี้หรือว่านี่คือดราม่าคือละครอีกบทหนึ่ง ที่เล่นแสดงกับคนไทย มันก็เป็นแค่กิจกรรมที่ทำอะไรก็ได้ขอให้ได้คะแนนเสียงของพวกเรา เฮ้ยเศร้าว่ะประชาชนคนไทย มองย้อนกลับไปไม่รู้จะภูมิใจไหมที่ตอนนี้เรามีแต่ประชาธิปไตย ที่ฟ้าสีทองผ่องอำไพ แต่พวกเราคนไทย กำลังจะอดตุยทุกคน